ณ ขณะนี้ธนาคารธกสเริ่มทยอยโอนเงินจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้ว พร้อมกับได้ปล่อยสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี สินเชื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกรในอัตราดอกเบี้ย สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยสินเชื่อช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับเกษตรกรเก็บยุ้งฉางตัวเอง รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน สำหรับเก็บยุ้งฉางผ่านสถาบันการเกษตร เกษตรกรรับ ห้าร้อย บาทต่อตัน และสถาบันการเกษตร รับ หนึ่งพัน บาทต่อตัน อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ตามประเภทของลูกค้า โดยใช้ระยะเวลาชำระคืน ห้า เดือน นับจากที่ได้รับเงินกู้ ระยะเวลาทำสัญญาเงินกู้ เริ่มตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่ายเงินกู้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และภาคใต้ เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด